สวัสดีครับอ่ามาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ รีวิวนะฮะผมฮะรีวิวเจ้ากีตาร์นะฮะ อ่าวันนี้วันนี้ผมมาอยู่กับกีตาร์ที่ สวยงามมากๆนะฮะผมเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึก ว่ามันสวยใช่นะฮะ วันนี้เรามาอยู่กับ Sigma นะฮะกีตาร์ยี่ห้อ Sigma ตัวนี้เป็นโปร่งไฟฟ้านะผมนะฮะ ก็ อาจจะดูคล้ายๆ Martin นะฮะ ใช่เลยนะฮะ คล้ายๆ Martin เลยนะ Sigma ครับผมตัวนี้ก็เป็นโปร่งไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะฮะผมว่ามีอะไรบ้างนะครับก็เช่นเคยครับหลายคนเห็นสเปคไม้แบบนี้สีแบบนี้แน่นอนฮะ เป็นมะฮอกกานีนะฮะผมฮะด้านหน้าจะเป็น solid มะฮอกกานีนะฮะ ไม้ solid มะฮอกกานีด้านหน้าแล้วก็ข้างๆกับด้านหลังนะฮะเป็นมะฮอกกานีลามิเนตนะครับ แล้วก็คอก็เป็นมะฮอกกานีเช่นกันนะฮะ โปะด้านหน้าด้วย rosewood นะฮะ fingerboard นะครับ แล้วก็ bridge ก็เป็น rosewood เช่นกันนะตัวนี้ ตัวนี้ Reborn Series ฮะตัวนี้เป็นโมเดลนะฮะ dmc สิบห้า อี นะฮะผมฮะตัวนี้ Sigma นะฮะรุ่น dmc สิบห้า อี นะฮะก็เป็น Dreadnought เป็นทรง Dreadnought Cutaway นะผมฮะเป็นทรง Dreadnought แล้วก็มี Cutaway สำหรับเอาไว้โซโล่ลึกๆนะฮะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องการเล่นโน้ตที่สูงนะฮะสามารถเล่นได้คล่องเลยทีเดียวก็ตัวนี้ใส่ปิกอัพ ภาคขยายเสียงของ Chrisman นะฮะตัวนี้มี tuner ในตัวฮะสะดวกในการตั้งสายนะครับผมฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา ลองมาฟังเสียงเช่นเคยครับเดี๋ยวเราเริ่มจากเสียงเปล่าๆโดยที่ยังไม่ผ่าน ภาคขยายดูนะฮะอ่ะลองดูครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง ลองกับใช้เป็น finger ดูนะครับผมลองดู อ่ะ ให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะกังวานนะฮะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเล่นง่ายนะฮะคอค่อนข้างบางเลยนะฮะสำหรับใครที่หากีตาร์ที่คอบางๆนะฮะเล่นง่ายๆก็ตัวนี้เลยฮะเสียงค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ กังวานดีนะฮะแล้วเราลองมาเป็นภาคไฟฟ้าดูครับลองกันดูนะฮะ อ่ะ เริ่มจากการใช้ปิกนะครับ ลองใช้นิ้วดู อ่ะ ก็เรียบร้อยกันไปครับสำหรับการฟังเสียงของเจ้ากีตาร์ตัวนี้ครับก็สรุปเลยฮะตัวนี้สามารถ เล่นได้กว้างนะฮะเล่นได้หลากหลายสำหรับใครที่จะเอาไปใช้งานก็ใช้งานได้ทุกรูปแบบทั้ง แสดงสดแล้วก็เล่นฟรีสไตล์นะครับผมฮะตัวนี้ก็ราคาไม่แพงครับไม่ถึงหมื่นด้วยราคาถูกแล้วก็ได้สเปคไม้ที่ดีนะฮะเป็นมะฮอกกานีทั้งตัวเลยนะฮะก็ใช้งานได้หลากหลายครับใครที่ชื่นชอบนะกีตาร์ที่ เสียงดีราคาไม่แพงนะครับผมฮะแวะเข้ามาชมสินค้าได้ที่ ร้าน MusicArms นะครับซีคอนชั้นสองนะครับ อ่าโซนคลองถมนะครับหรือ Imperial World สำโรงนะฮะร้านดงดนตรีนะฮะ อ่าชั้นสองเช่นกันนะครับผมฮะก็เข้ามาทดลองเข้ามาสอบถามแล้วก็เข้ามาลองเสียงลองฟังกันดูนะครับผมฮะอ่ะ โอกาสหน้านะฮะจะเอาสินค้าตัวไหนมา ลองให้ท่านผู้ชมได้ฟังเสียงก็ติดตามตอนต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ